NM Journey ที่เซี่ยงไฮ้4 วัน 3 คืน ไปที่ไหนกันบ้าง ตามไปดูกันเลย
เวอร์ปะเนี่ย
เอาหนึ่งสองตึง
ขอดูหัวก่อนนะ มันเปิงไหม เออ ใต้ปิดไว้
อุ้ยมา ถ่ายถ่าย
น่าจะ กินอะไร ไป เรากำลังจะเดินทางไปที่ Wukang Mansion นะครับ เหมือนเป็นแมนชั่นจีนที่มันเป็นสีแดงๆซึ่งตรงนั้นมันเป็นบริเวณที่แบบว่าคนถ่ายรูปกันค่อนข้างเยอะ
แต่ไม่รู้ว่ามีอะไร
ใช่แต่ไม่รู้ว่ามีอะไรเหมือนกัน ซึ่งคนนี้เขาก็เรียกร้อง จะต้องไปที่ตรงนั้นให้ได้ เออ วันนี้กินอะไรอ่ะ
อันนี้กิน
โชว์หน่อย
ลาเต้โอ๊ตราคาถูกมากเธอ150 บาทได้นมโอ๊ตอ่ะ
เออ แต่พี่คิดว่ามันก็โอเคนะ
ดีดีดีพี่มาดี แกต้องมุมไม่เหมือนชาวบ้าน
ก็
พี่จะต้องก่อนแล้วค่อยเลี้ยวซ้ายไหม มันไปได้หมดนั่นแหละ
ตรงไปเลย เฮ้ย ชัวร์ปะเนี่ย
เหมือนด่านจริงมันจะอยู่ซ้ายอ่ะ
เบียดพี่เฉยเลย
ใช่
ซุปอะไร
ซุปตีนไก่
อันนั้นนะ
ไม่รู้เลย
ใช่ เอาเลยปะ เดี๋ยวเราจะมาลองเสี่ยวหลงเปากัน อันนี้คือเสี่ยวหลงเปาที่เป็นแบบว่า ข้างในเป็นไส้ปู เห็นเจ้เขาบอก
ไหนแกลองแหวกสักหนึ่งอัน
แหวกออกไปดูเครื่องออกมาโอ้โห สปรีดออกมา สปรีดออกมา
พอละเอา
อ่ะ ทีนี้
นี่แหละ
จะเป็นถึงเวลาชิมของผมละ
ผมด้วย
ลองเสี่ยวหลงเปาคำแรกครับ
น้องขอลองอันนี้
ตอนนี้เรามาซื้อชาเฮทีกัน ตามที่เขารีวิวกันว่ามันอร่อย
แก้วละ19หยวน
แก้วไหน
คนละ19หยวน
อ๋อ ไม่เป็นไร
อร่อย
เดี๋ยวจะลองกันว่ามันอร่อยจริงหรือเปล่า อันนี้เป็นชา
ชาองุ่น
องุ่นกับอะไรอ่ะ
องุ่นนั่นแหละกับครีมชีส
ชีส เออครีมชีส โอเค เดี๋ยวเรามาลองกันเลยครับ
เอาไม่ทานของโมหรอโมกินอะไร
แล้วของนี้กินอะไร
ของหนูกินชานมของเขาเลย signature
อ่ะโชว์หน่อยดิ roasted tea อะไรก็ไม่รู้
รสอะไรไม่รู้ไม่ใช่ signature พูดไปเรื่อย
กินแล้วเป็นไงบ้างก่อน
อร่อยแบบแต่ว่ากดไม่รู้นะไม่ได้แบบตั้งใจกดเอากลายเป็นชาร้อนก็เลยงงว่าใช้คำว่าแบบนี้ว่าชาร้อนปรากฏว่า
แล้วมันดีไหม
อร่อยเพราะว่ามันร้อนอ่ะมันว่าอากาศมันหนาว
เออเออจะลองดู
เอ้าทำไมไม่แบ่งหนูเลยอะ อร่อยอยู่คนเดียว แล้วเธอกินของฉันอะ
วีนเพื่อ
อร่อยอยู่คนเดียว
วิจารณ์ด้วย ขอวิจารณ์ เหมือนไหม
อืม <coughs> โคตรงกเลยบอกว่าหนูกินไม่เป็น นี่แหละอร่อยมาก
อร่อยใช่ไหม
หนูว่าหนูจะขอเลยแล้วกัน
ไอ้อันนี้ อันนี้มันเหมือนองุ่นที่พี่บอกมาที่พี่บอกว่าเป็นองุ่นของเอเดีย ญี่ปุ่น
เขาเรียกว่าองุ่นจริงๆรสชาติอย่างนี้เหรอ
ไม่ไม่ไม่
คือโมไม่เคยกินองุ่น
อ๋อไม่ไม่องุ่นจริงๆมันจะแข็งกว่านี้ เนื้อมันจะแข็งแข็งหน่อย
อร่อย
อร่อยใช่ไหมหนูกดปิดคลิปหน่อยตกลงเฮทีอร่อยไหม
อร่อยมากอันนี้ให้10เต็ม
ต้องลอง ปิดเลยปิดเลยปิดเลย
บ๊ายบาย ไม่มาดิสนีย์แล้วอ่ะจะร้องไห้ เซโน
เนม เขาทำทางเหมือนแบบเป็นเมืองจริงๆ
万一他们搞砸了，你们俩要负责。现在上警车。
我会告诉你们。
嗨，你们终于来了，他们在里面。
一会儿进去小心点，逮捕行动有时会很危险。
知道了，罗伯特。
ตัวจริงอ่ะ มันคือสล็อตเหรอ
闪电，挡住他！
โอ้ โคตรซิ่งโคตรซิ่ง
我的天哪，假你最好跟我走。
万事难料。
ว้าว อะไรอ่ะ
哦，
โอ้
真是太了不起了！啊哈，来的正好，我忠诚的船员们，在下 Jack Sparrow 船长为您效劳。
โอ้ มันเรือลอยขึ้นครับ
你个胆小鬼！想拿回你的宝藏，有本事来呀！
โอ้โห
准备，瞄准。
ตัวนี้ชื่อว่าแบ็คโฮ
We're ready to soar.
อ๋อเดี๋ยวฝนตก
Hi, cuckoo.
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยเราลอยจริงไอ้กี้
เออลอยจริง เฮ้ยลอยจริงว่ะ ไปว่าเขาว่าให้เรามาดูลิฟต์ โอ้ อุ้ยอุ้ยต้องไม่เห็นขาคน เดี๋ยวไม่สวย ระวังหล่นนะ นีมระวังหล่นนะ ว้าว
请按右边的红色按钮。
เดโบ อยู่ที่ไหนอ่ะ อุ้ยเห็นปราสาทด้วย โคตรสวยอ่ะ
น่ารักมากเลยอะเป็นหมียัดบินให้โมในกระเป๋าได้ไหม
ต้องไปที่ไหนครับ
หนูกำลังจะไปหาเจสซี่แล้วก็วูดดี้แล้วก็ทอยสตอรี่แล้วก็บัตลีแล้วก็สลิงแล้วก็ทีเล็ก แล้วการ์ตูนในวัยเด็ก
<laughs> แล้วบนหัวนั่นคืออะไรครับ
โอ้คือ วูจี้
<laughs> อากาศโอเคมากเลย
อากาศหนาว
ตอนเช้าหนาวไปหน่อย แต่ว่าตอนนี้โอเคมาก นี่มันนี่เล็กเซอร์เล่นไหมอะ <laughs> เออเล่นสลิงกี้ดีกว่าน่าจะเร็ว
ว่าถ่ายมั้ง ตื่นเต้นอยู่อย่างเพิ่งถ่ายเลย
อยู่สลิงกี้
สลิงกี้โอ้ยมุมน่ารักอ่ะ
ระวังหมวกหล่น
อยู่สลิงกี
โอ้ยส้ลิงกี้เบาๆนะเดี๋ยว
น่ารักอ่ะ
สลิงกี้มันเหวี่ยงพี่กระเด็นออกไปข้างนอกนะ
เหรอ โอ้โห
มันร้องเหรอ
ไม่โมทำเสียงเมื่อกี้น้องเห่า
โอ้สลิงกี้
โอ้ยสลิงกี้ไม่น่ารักอย่างที่คิด
ไหล
แค่นี้นะ
สลิงกี้พี่จะหลุดออกข้างนอกแล้ว
มันไหลอ่ะ สลิงกี้มันเร่งเครื่องนี่หว่า
โอ้
ว่าถ่ายไหม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวหล่นเดี๋ยวหล่น จะหลุดออกมาแล้ว กดแล้วกดแล้วหนู สลิงกี้ไม่น่ารักอย่างนี้
สลิงกี้ไม่อ่อนโยน
แหมหลอกกันเนี่ยอันนี้หลอก
อันนี้หลอกอันนี้หลอกอันนี้ลูกอันนี้จริงอันนี้จริงแค่นี้เลยที่ต่อ
อันนี้หลอกนะ หลอกจริงอันนี้จริงหรือหลอก
น่ารักน่ารักเรียกแบบกรุบกริบ
หลอกวะเนี่ย ไม่หลอก
โอเค
แค่นี้แหละ bye bye สลิงกี้น้อย ยังไม่เห็นหน้ามันเลย
สู้หนู
เอ้ยเรื่องแล้วเหรอ
เลิกแล้ว 来一次钓一个鱼竿放下去钓过来啊。二等奖啊！โอ้ยที่สองไอ้คือเอ็นไพรคือที่สามใช่ไหม
อะไรอ่ะ ใช่
อ๋อ เฮ้
The
这 边
big big fight
二等奖
โอเคโอเค
ที่สอง
แย่มาก
The Big Castle
ยิ่งใหญ่เหลือเกิน คือปราสาทของใครอะหนูเล่าประวัติความเป็นมาให้ฟังบ้างหน่อย
เป็นของเจ้าหญิงหมดเลยเป็นของตายแล้วของดิสนีย์เลยไงเพราะว่าดิสนีย์มันจะรวมเจ้าหญิงไง
แล้วไงต่อ <laughs> ไม่มีรายละเอียดเลย
แล้วหนูก็แต่งเรื่องขึ้นมา
ปะ
วันนี้พอใจแล้วได้รูปแล้ว ปั๊มก่อนเข้าใครจริงเหรอ
แบบไม่รู้เรื่อง
มาแบบงงๆอ่ะ
<laughs> เรากำลังจะไปปราสาทหนู
หนูว่าเป็นปราสาทแต่เนี่ยได้ขึ้นปราสาท
มีเด็กวิ่งตาม
惊险、邪恶、友情。
你也可以和白雪公主一起漫游童话时光。
ก็เราจ่ายตังค์เข้ามา มันลิขสิทธิ์ไง
ก็แบบไม่ให้เราห้ามเผยแพร่
ใช่
And 3, 2, 1.
อยู่ไหนจ๊ะ
ปากเปิดปะ
เราอยู่ใน Alice in Borderland
วอเตอร์แลนด์
สถานที่แห่งนี้จะทำให้ทุกคน
บอเตอร์แลนด์ หลุดไปกับอุโมงค์เคยเห็นไหมที่มันตกลงมาจากอุโมงค์ก็โผล่มาที่ไหน
อุโมงค์มิติ อุโมงค์อันตราย อุโมงค์ปีศาจ
อุโมงค์องหมุ กันนะ
นิมเลือก เลือกนิม หนูพี่ไปทางนี้
ไอ้กี้เดี๋ยวมันหลงกันจริงมัน
มานี่ เร็วๆเชื่อโม่อะไรอ่ะหลงมาตลอดอ่ะ
มานี่มานี่ใช่ไหม มันเจอกันอยู่ดี
หยุดก่อน
Dumbo, let's get the show on the road!
ดัมโบใจเย็นน้อง ใจเย็นหนูดัมโบ โอ้เย็น
จริงหนาวมาก โอ้ที่สูงที่สูงมีอะไรมีอะไรดัมเบิลมีแซบดัมเบิลมีซาบ
เฮ้ยดัมโบดัมโบขึ้นสูงเหรอ อุ๊ย
前，请大家坐好。离开小飞象时，请小。
อ้าว
หมดแล้ว
What a great flight!
ไม่ทันอันทาย เนม อยู่กันที่ไหน
ตอนนี้ก็อุ้ยแดดแรงมาก สภาพคือ
อ่อมมากคนเยอะมาก
เบียดเข้าไม่ว่า เบียดออกก็ยังเบียดเบียดเล่นก็เบียดอยู่ที่นี่ก็ต้องใช้ชีวิตแบบ
ใช่
รวดเร็วแล้วก็
ต้องสู้ชีวิตหน่อย
สู้หน่อยต้องอดทน
คนเยอะจริงอ่ะ
แต่เราดันมาตอนฤดูหนาวอีกอ่ะมันเลยแบบว่า
ไม่แล้วมันช่วงนี้มันเป็นวันเปิดปิดเทอมเด็กปะ
แบบคนเยอะมาก
จริง
แต่ก็ mission ก็ complete อยู่
เดี๋ยวค่อยไปดูกันว่ามีอะไรบ้างดีกว่า
โอเค
นะแต่เดี๋ยวดูคนกัน
อันนี้ก็จะปิดเพราะปวดหัวมาก
สวัสดีจ้า
ดูแล
วันนี้เช้าวันที่2
สาม
3นี่เรามาออกจากโรงแรมกำลังจะไปที่ไหนนะ
ไปที่
เดอะนอร์ทบัน
The North Bund เดี๋ยวเราจะไปลงให้
โอเค
go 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 go
เดี๋ยวเรามาดูวิวทิวทัศน์กันก่อนดีกว่า แต่อากาศดีนะ
ดี
อุ้ยวันนี้รู้สึกว่าฝุ่นน้อยเพราะว่าดู
เออ
เห็นตึก
เห็นตึกเห็นอะไร
เพราะปกติฝุ่นเยอะมากมองไม่เห็นตึก
อืม
เอออันนี้เห็นตึกจริงด้วยว่ะ ดีใจ เมื่อไหร่โลกเราจะไม่มีฝุ่นจริง
นั่น
<laughs> อย่างดีเลยอ่ะไปดีกว่า
ดีเลยไปไหน อันนี้เราอยู่กันที่สถานี ต้องตงต้องตงต้องตง
ดงชังซี่โรดเขาพูดอย่างนี้
International
แล้วเราจะไปแถวนอร์ทบันใช่ไหมเดี๋ยววันนี้จะมีไกด์นำทางก็คือชื่อแนะนำตัว
ใช่ สวัสดีค่ะชื่อไกด์นีมนะคะเน้นพูดแต่ว่าไม่เน้นดูไม่เน้นทำอะไรเลยเน้นด่าอย่างเดียวแล้วก็ไม่ช่วยดูด้วยค่ะ
เฮ้ยพี่เอาแมสใส่ทำไมเน้นหลงทางเน้นหลงทางเราก็จะหลงไปด้วยกัน
เน้นหลงทาง โอ้ใช้เซนส์และความรู้สึกในการเดิน
โอเคแล้วความรู้สึกของหนูตอนเนี้ยว่าเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวา
หนูคิดว่านะหนูขอแอบส่อง ด้านล่างหนูอะตอบโจทย์เลยว่าซ้าย
อันนี้อย่าหลง
เอ้ยไม่ที่เราจะไปนอตบัน อันนี้ โอเคใช้ว่าถือว่าเลิศ
เก่งไหม
ถือว่าเลิศถือว่าดีเพราะว่าไปทางซ้ายคน
เราลงถูกใช่ไหม โอเคโอเคถ้าสมมติว่าไปผิดอ่ะ
ไปผิดก็ให้เป็นเรื่องของอนาคต
โอเคโอเคแล้วค่
เพราะว่าจะไม่ผิด
อยว่ากัน
แม้ว่าเส้นทางจะผิดโม่ไม่มีวันผิด
ก็คือว่าประเทศเขาดูดีมากเลยนะทุกคน แบบอากาศเย็นแล้วก็ รถบนท้องถนนส่วนใหญ่ก็เขาเปลี่ยนไปใช้ไฟฟ้าหมดละ
สะอาด ไม่มีขยะเลย
เออเดี๋ยวหนูดูให้หน่อยว่ากี่องศา
อ่ะ เช็คก่อน สี่
ไหนไหนไหน
เห็นปะ
สี
4 องศานะคะทุกคน
เอออย่าใกล้เกินโฟกัสไม่ค่อยดี ตกลงมันชื่ออะไรนะ
เดอะบัน อันนี้นอตบันกรีนแลนด์
เดอะบันใช่ไหม นี่คือนอตบัน
ทุกคนคือตอนนี้เราดวงแจ็คพอตมากคือมาตอนที่ เขาบอกนะว่าแบบคุณระวังแต่ตอนนี้เรือยังอยู่แค่
<laughs> ในกลุ่มใช่ไหม
แล้วเราก็ได้มันไป
ฮัลโหล
โอ้โห
เห็นหอไข่มุกแล้วก็ทุกอย่างเลย
เนาะ
กำลังรอข้ามถนนอยู่
หนาวมาก
เพื่อนๆทุกคนตอนนี้เรามาอยู่ที่ ร้านอาหาร
สักร้าน
น่าจะเป็น food court จีน
เขาจะวางจานข้าวไว้
อืม
วางกลับไปแล้วก็หยิบได้เลยอารมณ์เหมือนอีเกียบ้านเราอะแล้วก็แบบ
อืม
พอสไลด์ถึงจุดสุดท้ายปุ๊บมันเป็นกล้องแพนมาจากข้างบนแล้วก็สแกนเมนู
เนี่ยมันจะ pan อย่างนี้ ปึ๊บปึ๊บใช่ไหมสี่เมนู มันก็จะบอกราคามาเลยว่าเท่าไหร่ แล้วเราก็ใช้ Alipay จ่าย
อืมโคตรทันสมัย
ทันสมัยมาก ซึ่งสี่เมนูที่เรากินนะมันประมาณ250 บาทเองนะ
เออ
ก็ถ้าเพื่อนๆหิวหรือว่ายังไงฝากท้องร้านนี้ได้ เพราะว่าอาหารโอเคอยู่ อร่อยดี
เพราะเป็นที่เขาให้ Welcome to 103
แล้วอ่ะ
นั่นแหละ
<laughs> นี่ไง 1000 Tree ก็คือน้องโผล่มาเลยฮะ ใกล้ๆเลย แต่พี่ว่าข้างบนมันไม่ค่อยมี
ก็ที่เขาบอกว่าก็เหมือนแค่แท่งๆแล้วมีต้นไม้ขอติดรถเขาไปด้วยไหม
ไปดิ ไปกับขยะอะ
ฉันไม่รู้ว่าเป็นรถใคร Hello
Hello World
ฉันยังไม่ได้
เอา ว่าเลย
Hi Hi เราอยู่ที่ไหนคะ
<laughs> มันก็เป็นทันทีอ่ะ
พูดอะไรก็ได้ก็คือโครงการของแบบ
โหเห็นชัดนะ
เจ๋วกูด
เดี๋ยวแล้วดูหมดเลย นีโม่ เราจะเอาจักรยานไป ขับไปประมาณสถานีนึงตรงอย่างเดียว เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเป็นไงบ้าง นี่ ตอนนี้เรากำลังจะไป Yuyuan Garden กัน ไปดูพวกของกินอะไรเงี้ย แต่อากาศเย็นเหมือนเดิม ไม่เคยเปลี่ยน อากาศเย็นไหม
เย็นมาก ถึงขั้นแบบเปลี่ยนเติมเสื้อผ้ากันเต็มข้างในอ่ะ
โอ้ หนาวจริงหนาวจริง
ข้างในคือใส่กันมาอะไร
งั้นเดี๋ยวเราไปดูที่ Yuyuan กันนะว่าเป็นไงบ้างแค่นี้ก่อน บ๊ายบาย นี่ เอาไหนเอาไหนยิ้มเลย
竹签船，象征幸福和
โอเค Alipay Alipay อ๋อ
ใจนะใจนะ
เดี๋ยวพี่จ่ายเงินกัน
长得高，你就看得远。
เอาละค่ะถ่าย
สตรอเบอรี่เคลือบน้ำตาลไม้ละ100ฮะ ชื่อเรียกว่าถังหูลู
เขาบอกว่าที่จีนใครมาต้องกินถังหูลูกเพราะว่าซื้อที่
จริงเหรอ
แต่นี้ถือว่าลูกเล็กมากเลยนะ
เป็นไง เวอร์ปะเนี่ย เอาอย่าหนีกล้องสิ
กินที่ไทยมาไม่เหมือนที่นี่เลย
จริงเหรอ
ประทับใจอ่ะ
อุ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ ไม่ร้องไห้นะ
ไม่ร้องมันอร่อยจริงๆพี่ลอง
จริงเหรอ อืม อืม
มันกรอบมากคือหนู texture มันต้องกรอบ
อร่อย ตอนนี้เราอยู่ที่The Bund ครับ โอ้อยู่ที่ไหน
บ้านจริงๆเมื่อเช้าเราก็มาแล้วแต่ว่า
แต่อันนี้มาดูในแบบกลางคืนอ่ะ แต่ว่าเดี๋ยวถ่ายให้สวยๆอีกทีนึงแต่อันนี้คร่าวๆไปก่อน มากเลย วันนี้เราอยู่กันที่ไหน
ซินเชนตี้สตาร์เอ้ยซินเชนตี้เฉย
ใช่ ตอนนี้กำลังจะเดินทาง
อันนี้วันที่4แล้วเราจะกลับแล้วจะมงก็สั่ง
กำลังจะไปแถวซินเทนดี้ ตอนนี้ควันบุหรี่เหม็นมากคนดูดกันหนัก
ฉ่ำมาก
เลย จริง
เฮ้ยนี่ไงนิวยอร์กเป็นกรัชอะไรนั่นน่ะที่พี่อยากกินอ่ะ
โอ้
เฮ้ย
เป็นการแจ้งเตือนเฉย
โม่หนาวมืออีกแล้ว
เออ
แล้วไปแล้วชิชิกุเขาไปถ่ายรูปกันตรงไหนเล่า
ๆจะรู้ไหมล่ะ อ๋อ นี่ซินเทนดี้สไตล์วัน เฮ้ย พี่มี map อ่ะ
เอา
ถือกล้อง
พี่ไม่บอกโม่ล่ะ พี่นี่ไม่ช่วยเลยโม่ได้เลยสักเรื่อง พูดไปเรื่อย นี่แหละขนาดชิชิกุ
ถนนที่เขาเขียนว่าเป็นถนนชิคิคูคูดูสิ ว่ามันชิคิคูคูยังไง ประมาณนี้แหละ
ได้อยู่ที่
เสร็จแล้วทีนี้ก็เราก็มาถ่ายของเราดีกว่า ที่เนี่ยมันคล้ายๆแบบเป็น avenue อ่ะ มันสวยอยู่นะ ดู เห็นไหม มันจะคล้ายๆเป็นแบบเมืองเลย แล้วก็มีพวกของกินอะไรอย่างเงี้ยก็มีพวก shop ต่างๆนี่คืออะไรไม่รู้ Shake and Chat เรามาลองดูอุณหภูมิวันนี้ดีกว่ามันเท่าไหร่ โอ้0 องศานี่ ใช่0 องศาจ้า
ภาษาอะไร
ภาษาไทยมั้ง เอาอะไรอีกไหมอะ
นั่นน่ะดิ
อ๋อนี่เขาต่อแถวอะไรกันเออต้องโชว์ถุงเลย
ตอนนี้มาเป็นธีมสีม่วงของวาเลนติโน
อันนี้อะไร
เออนี่แหละที่อยากกินเห็นตอนในเฟซด้วยเมื่อกี้แหละ
อืม
แล้วก็นี่หนูชอบกิน
โชว์โชว์
ไม่กล้ายกบ่อยมันจะหักหมดแล้วเนี่ยแตกแล้วเนี่ย
ต้องกินแล้วแหละอย่างเงี้ย
นี่เลยเริ่ม
ไม่รู้ว่าชื่อห้างอะไรเหมือนกันแต่ว่าเจเจเขาก็ดูแลดีมากไม่ใช่ดูแลดีคล้ายๆว่าอยากขายของอ่ะ เหมือนกับว่าแนะนำเราเลยว่าเอ้ยเอานี้ไปเอานี้ไปอะไรเงี้ยแล้วก็ราคาก็ค่อนข้างชัดเจน
ถูกต้อง
ไม่ชาร์จไม่อะไรด้วย
ค่อยจะดีอ่ะ
ใช่ใช่แต่ไม่รู้ว่าห้างอะไรนะ
แล้วดูดิเนี่ย
นี่อันนี้ร้านแรก
อันเนี้ยโดนมา900กว่าบาท
เออร้านแรกใต้ดิน
ป้าแม่งไม่มีบิลให้ด้วยเป็ด
ใช่
วิภูมิใจไม่พอแล้วค่ะ
อันนี้ร้านสองที่บอก
ถุงแก้มมาก
ถุงดูดีมากนี่ อืม ทีนี้จริงๆก็ กลัวว่ากลับบ้านแล้วจะคิดถึงที่นี่จัง
นั่นอยู่ยังแบบอินอยู่เลยอ่ะ
นะ
สนุกมาก
จริงมันสุดยอดจริงๆที่เนี่ย
ยอดมาก
เดินทางก็สะดวกอากาศก็เย็น
อืม เศร้าแน่
ใช่ใช่ ไปก่อน
ๆเศร้า
ขากลับนะฮะทุกคนก็จะอยู่ในสภาวะที่เงียบๆ
ว่าซึม เศร้าซึม
ไม่ต้องเศร้า ไปถ่ายวิวกัน
ยังไงเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่
จบกันไปแล้วนะคะสำหรับ 4 วัน 3 คืน ความสุขมักผ่านไปเร็วเสมอ ถ้าให้รีวิวทริปนี้นะคะ พวกเราก็ยกให้เลย 9 เต็ม 10 เพราะดีกว่าที่คิดเยอะมากแบบมากๆกอไก่ล้านตัว ประทับใจแทบทุกอย่างกันเลยค่ะ ทั้งอาหารการกิน ค่าครองชีพ ระบบขนส่งโดยสารนะคะ แล้วก็ผู้คนทุกคนค่อนข้างน่ารัก แล้วก็ดิสนีย์นะคะ ยกให้เลยว่าคือที่สุด ยังไงก็กลับมาซ้ำอีกแน่นอนค่ะ และนี่นะคะก็คือคลิปแรกของพวกเรา ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ไว้เจอกันทริปหน้านะคะ บ๊ายบาย
เรื่องแล้วเตรียมพร้อมที่จะกลับบ้าน
<laughs> มันก็เบรกเบรกอะ
น้องโม่ก็จะเริ่มร้องไห้แล้ว
โดโด ว่ามันดีกว่าที่คิดเยอะมาก
พี่ อืมก็
อาจจะใครที่ ถ้ามาช่วงแบบไม่หนาวมากกลางเย็นๆน่าจะดีกว่าเพราะว่าหนึ่ง บุหรี่สองอากาศเย็นแล้วเนี่ยเป็นคนที่ จมูกคือเซนส์กันมาก กับตุย
แต่พี่ว่าดีอ่ะแค่นี้ก่อนคนมาเยอะละ
เอาละ โอเคโอเคเดี๋ยวโดนว่า
โอเค